สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของผมนะครับ เรียกว่า Nova ก็ได้ครับ Novaling ก็ได้ครับ ครับผมวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Ragnarok นะครับ ที่เพิ่งปิด Close Beta ไป ทีนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ อันนี้คืออาชีพ Ranger นะครับ เป็นสายที่สอง สายที่สามสี่คลาสสามของ Hunter นะครับ ตัว Ranger เนี่ย เนื่องจากเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ ก็เหมาะกับเป็นอาชีพเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นไม่เป็นหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ แทนที่จะเป็นพวก Knight พวก Royal Guard อะไรอย่างนี้ที่แบบอาจจะต้องทำของนิดนึง แต่ว่าตัว Ranger เนี่ยถ้าเกิดทำของแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสเก่งพอๆกับพวก Rune Knight หรือว่า Royal Guard นะครับ หรือไม่กับพังแบบเวลาฆ่าบอสเนี่ยก็เร็วกับพอๆกับ Genetic เลย แต่ว่าเนื่องด้วย Ranger เนี่ยเป็นสายโจมตีระยะไกลครับ เพราะงั้นความเก่งเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับพวกสายโจมตีระยะประชิดเท่าที่ควร แต่ถ้าทำของก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งครับ คือเลเวลง่าย skill ใช้ไม่เยอะ ใช้แค่ไม่กี่ skill เท่านั้น โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำหลักการเล่น Ranger เบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ก็คือ พอเราเปลี่ยนจาก Hunter เป็น Sniper แล้วเนี่ย ก็เก็บจนถึง เก้าสิบเก้า นะครับจนถึง job เจ็ดสิบ เลย เพราะว่าจริงๆ Ranger ใช้ job เยอะมาก โอเคมาดู skill ที่จำเป็นต้องใช้ก่อนดีกว่านะครับ Aim Bolt เนี่ยก็คือต้องใช้ Anchor Snare Level ห้า นะครับ ที่จำเป็นต้องอัพเลยนะ ตอนที่มันเป็น Sniper นะ Anchor Snare Level ห้า อันนี้ใช้ Claymore Trap Level หนึ่ง Remove Trap Level หนึ่งนะครับ Trap Research Main Ranger อันนี้ skill สำคัญมาก ไม่ใช้อะไรเลย ไม่ต้องอัพมานะครับ อันนี้เนี่ยพูดตามตรงว่าแล้วแต่คนนะครับ ก็คืออันนี้ผมอัพไว้สำหรับล่าบอสบางตัวที่มันติด trap นะ แต่ว่าระยะเวลา trap นั้นก็จะลดลง อันนี้ใช้ Shockwave Level ห้านะครับ แล้วก็อันนี้ครับ skill หมา skill หมาเนี่ย ตอนที่เราจะเปลี่ยน Ranger เนี่ยเขาจะให้เลือกครับว่าเราจะใช้หมาหรือใช้นก ผมแนะนำว่าให้ใช้หมานะครับเพราะนก patch หลังๆที่มันอัปเดตตอนนี้ไม่ค่อยแรงครับ แต่หมาเนี่ยกัดเป็นหมื่นเลยนะหมานี่กัดแรงอยู่โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ ตอนเป็น Ranger ผมก็อัพประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คืออัพตาม requirement นะครับ แล้วก็ job เหลือๆเนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็ไปลง Beastbane บ้างไงนะตีสัตว์แรงขึ้น แล้วก็ตอนนี้กำลังจะลองสายโฟกัสดูนะครับ เห็นเขาว่ามันปรับขึ้นมาแล้วนะ ส่วน Archer ก็อัพตามมีตามเกิดเลยครับ ประมาณนี้เลย แต่เปลี่ยนจาก double สิบไปเป็น Arrow สิบก็ได้ครับ เพื่อทำให้เลเวลเนี่ยเล่นเวลาการเก็บเลเวลตอนช่วงต้นเนี่ยเล่นง่ายกว่า เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย พอมาเล่นเซิร์ฟที่มันเป็น Renewal นะครับ skill หมู่ตอนเริ่มต้นเนี่ยสำคัญมาก พยายามอัพให้เต็มก่อน Double Staff เนี่ยยังไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ ถ้าเทียบกับจำนวนคนที่ผมลองเล่นตอน closed beta แล้วนะโหผมบอกเลย เอออัพ double ก็ได้ครับ <laughs> เพราะว่าไม่มีมอนให้ลากเลยอะเอาจริงๆโอเคแล้วนี้พอเราเปลี่ยน Ranger ใช่ไหมครับ skill สำคัญเลยเนี่ยที่เราต้องอัพเลยนะครับก็คือ Arrow Storm ครับ เป็นจะบอกว่า Ranger เนี่ยเป็นอาชีพที่ได้ skill หมู่ ของคลาสสามเนี่ยเร็วที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับคือเนี่ยมันใช้แค่ Embo Level ห้าเองแล้วก็เราอัพ Arrow Storm จนสิบไปเลย แล้วหลังจาก Arrow Storm สิบเนี่ย ผมก็แนะนำให้อัพ skill นี้ก่อนนะครับ Trap Research ครับเพื่อจะได้ Max เอส พี อีกสองร้อยยี่สิบเนี่ยแล้วทำให้ skill ไกลขึ้นด้วยแต่ว่า skill ที่ไกลขึ้นเนี่ย มันเป็น skill trap นะไม่ใช่ skill ไอตัว Arrow นี่ Arrow จริงไอ้นี่ Arrow จริงๆก็ไกลอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเกือบสุด map เลยตามระยะยิงของ พวกสายธนูทั่วไปเลยนะครับเนี่ยครับดูพลังการโจมตีมันที่เลเวลสิบเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะคือสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดช่องนะครับประมาณเท่า Lord of Vermilion เลยโอ้กว้างมากแล้วก็ ที่สำคัญนะครับมันแรงมาก ใช้ลูกธนูสิบลูกต่อการใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ มันจะยิงสามฮิตนะถ้ายิงไม่ถ้าเรายิงไม่ตาย สมมติไม่ใช่ไม่ตายสิยิงไม่ครบ hit damage ไม่ครบมอนไม่ตายเราไม่ได้เปอร์เซ็นต์นะต้องยืนให้ครบ สามฮิตก่อนนะครับ โอเคหลังจาก skill นี้เสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็อัพ skill นี้หนึ่งก่อนเลย ถ้าใครเล่นสายหมาเนี่ยคือไปอัพ Warg Mastery ได้เลยนะครับแต่การที่จะให้หมากัดเนี่ย ต้องอัพ Warg Strike ด้วยนะครับไม่งั้นหมาไม่ออกนะ luck เก้าเก้าหมาก็ไม่ออกต้องมี skill Warg Strike ก่อนให้หมามันเริ่มกัดเป็นนะครับ แต่ว่าสำหรับสาย Arrow Storm เพียวๆเลยเนี่ยผมแนะนำว่าอัพฝั่งนี้ให้หมดก่อนเลยดีกว่าเพราะหมาเนี่ยเอาจริงผมเพิ่งมาอัพหลังๆเหมือนกันแทบไม่ได้ใช้เลยครับ <laughs> นานๆทีจะใช้ทีคือเวลาเจอบอสถึงจะใช้ที แล้วก็มี skill เนี่ยครับที่พอจะสะดวกสบายสำหรับ Ranger ของเรามีหมาให้ขี่ครับวิ่งเร็วเท่าพี่โกเลยผมบอกโคตรดีเอาไว้วิ่งหามอนได้เลยครับ โอเคอันนี้เป็นหลักการเล่นเบื้องต้นนะครับส่วนทางด้าน status เนี่ย ผมแนะนำว่า เป็น AGI ไว้สัก สี่สิบห้าสิบ ก็พอครับคือไม่ต้องถึงกับเยอะมากครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่ผมเล่นมาผมหลบไม่ค่อยหลบหลบไม่ค่อยได้เยอะเลยครับ <laughs> ตั้งแต่คลาสสามมาเอาไปลง Vit ลง Vit ลง Int ดีกว่าอันนี้ตัวแรกเนี่ยจริงๆตอนแรกผมเล่นเป็นสาย Int หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ Vit สี่สิบ Dex หนึ่งร้อยแล้วก็ Luck นี่เพิ่งอัพมาช่วงหลังๆเลยครับเพราะว่าตอนแรกๆที่ผมเลเวลเนี่ย คือมันมันวิ่งแล้วก็ยิงอย่างเดียวแทบจะไม่ได้อยู่กับที่แบบเดินยิงเดินยิงทีละตัวแล้วคือวิ่งแล้วก็ arrow วิ่ง arrow storm วิ่ง arrow storm อย่างเดียว อันนี้คือหลักๆที่ต้องอัพนะครับ ผมแนะนำว่าตอนที่เป็น hunter จนถึง sniper เก้าเก้าเลยนะรอบสองนะครับรอบแรกไม่นับนะรอบแรกคือเล่นสาย trap ธรรมดาก็ได้เดี๋ยว ผมจะแนะนำการวิธีการเลเวลอีกทีในคลิปหน้าแล้วกัน โอเคอันนี้คือ status แบบที่ควรจะอัพนะครับมาถึงเนี่ยกด Dex ไปก่อนเลยครับ Dex ไปสักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เลย เพราะยังไงก็ก็คือเราเบิ้ลเนี่ยประมาณมอนตัวครั้งแรกๆไม่เกินเลเวลร้อยเนี่ยผม มั่นใจว่าเบิ้ลไม่น่าเกินประมาณ สองทีก็น่าจะตายนะครับ เพราะว่ามันจะมี combo อยู่ เป็น combo Hunter Hunter Bow กับ Hunting Arrow จะตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนใส่การ์ดได้สองใบเลย ใช่ครับ อันนั้นคือตีได้ทุกท่าเลยนะ คือถ้าไปตีพวกแพ้ท่าก็ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแรงขึ้นอีก งั้นก็ยิงไวๆเลยครับ ก็คืออัปเดตมาก่อนเลย dex มาสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ก่อนเลย แล้วสิ่งที่ผมอยากแนะนำให้อัพคือ Int กับ Vit ครับ ทำไมอัพ Int กับ Vit เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ Arrow Storm Level สิบ เนี่ย ใช้ mana ทั้งหมด สี่สิบแปด เลยนะ คือ ห้าสิบ อะถ้าเราไม่อัพ Int มันเนี่ย โหผมบอกเลย mana นะมาที่ตอนนี้ผมเห็น mana เยอะเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคาสามนะ แล้วเลเวลมันแบบเยอะแล้ว แถม ไอตัวรองเท้าเนี่ยของผมมัน บวก เอส พี ค่อนข้างเยอะ เนี่ยครับ มันบวก เอส พี จากไหนวะ อ๋อโอเค มันมีรองเท้ากับ <coughs> ไอตัวแหวนครับ อันนี้ผู้ที่ของไม่ต้องสนใจ มันไม่มีในเซิร์ฟ Gravity ที่กำลังจะเปิดนะ status ผมนี่ก็คืออัพมาใส่ของครับ อาจจะพูดว่าคาสามเนี่ย status เนี่ยเอาไว้ใส่ของล้วนๆเลยนะ แทบจะ ไม่ค่อยมีประโยชน์ มีประโยชน์ให้บางอย่างครับ ก็คือพวก dex ทำให้ตีโดน dex เนี่ยทำให้ตีโดนดีมาก dex สำคัญมากจริงๆ แล้วก็ luck ก็ด้วยครับ luck อันนี้ผมอัพมาสำหรับ critical นะ คืออยากยิง cri เพราะว่าพอ Ranger พอตันแล้วเนี่ย ก็คือทุกคนอาจจะต้องกลับไปเป็นสายยิง cri เพราะว่ามัน damage ดี พี เอส เนี่ยมันเยอะกว่า Arrow Storm Arrow Storm เนี่ยมันจะมี cooldown อยู่นิดหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปทำให้ดู ขี่ม้าไปแล้วกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ delay เหรอ ที่มันเป็นตีนแมวอ่ะ เดี๋ยวผมไปยิงให้ดูสักตัวแล้วกัน จะได้รู้ว่ามันเป็นอยู่ delay ยังไง อ่ะ พอดีเลย ขอสองตัวได้ไหมเนี่ย ตัวเดียวตายแน่เลย ลงมาก่อน โอเค อยู่บนผาเนี่ยยิงไม่ได้นะครับ ต้องลงก่อน นี่นะครับ arrow หนึ่งทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะกด arrow ไม่ได้ทันที มันจะติด cooldown นิดนึงอ่ะ ประมาณ สองสาม วิ อันนี้มันลดได้ด้วยการใส่การ์ดนะ แต่ว่า ตอนนี้ไม่มีการ์ด ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับ อ่า แล้วทีนี้ก็กลับมาเรื่อง status เสร็จแล้วใช่ไหม skill เรียบร้อย เคของสวมใส่เนี่ย เนื่องจาก Ranger เนี่ย ผมแนะนำว่า ใส่เซต สำหรับสาย Arrow โดยเฉพาะเลยครับ ก็คือ White Wing Suit White Wing Suit เนี่ย เดี๋ยวผมไปหยิบก่อนนะ โอ้ลืมหยิบมาอีกแล้ว แย่จัง คือตัว White Wing Suit เนี่ย สามารถทำได้ทุกวันเลยนะครับ ก็คือทำที่โมล่า โมล่าเนี่ยมันจะเป็น Daily Quest ช่วงต้นเนี่ยมันจะลำบากนะครับ quest แรกของมันเลยเนี่ย คือลำบากมาก ผมแนะนำว่าให้พาเพื่อน พาเพื่อนไปด้วย ใช่ เพราะว่าทำคนเดียวเนี่ย ผมบอกเลยว่ายากครับ เดี๋ยวผมเอา White Wing มาให้ดูก่อน นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมมีความ lag นิดนึง อ่ะ ให้ดู White Wings นี่นะครับเซต White Wing อันนี้คือแลกได้ที่โมล่าเลยนะ คือใช้ประมาณสิบเหรียญมั้งผมจำไม่ผิดต่อชิ้นนะ ทำทุกวันเนี่ยประมาณสัก ไม่กี่วันก็ได้แล้ว แต่จริงๆมันจะมี quest นึงเนี่ยที่ มันได้เหรียญเยอะ แต่ว่ามันต้องไปเข้าใน dungeon ครับ ผมผมบอกเลยว่ามัน ยากมาก อย่าไปทำ quest นั่นเลยแต่ทำอีกสอง quest ที่สาม quest ที่แนะนำให้ดีกว่าผมว่ามันง่ายกว่า นี่ครับ ก็คือ เอส วี ดี บวกสองนี่นะใส่สี่ชิ้นนะครับ คือบูทเสื้อคลุม เสื้อแล้วก็ประดับนะ ใส่สี่ชิ้น ได้ เอส พี ดี บวกสอง ตีไกลแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ Arrow Storm แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ใช้ Double Staff อันนี้ไม่ต้องสนใจนะ ผมว่ามันติดก็ค่อนข้างบ่อยแหละ แต่ ไม่ค่อยเยอะนะครับ พอดีผมมีตัว White Wing Suit อยู่กับมือ White Wing Suit เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันต้องบวกเก้านะครับ แล้วมันก็จะได้ skill พิเศษยิงเร็วขึ้น แล้วก็ใช้พวกโฟกัสแรงขึ้นมั้ง แต่มันคือไม่ได้เกี่ยวกับ Arrow Storm ครับ แต่ว่าถ้า White Wing Suit บวกเก้าเนี่ย เวลาเราไปเอา option เนี่ย มันสามารถ เลือกได้ว่าจะเป็นสาย range เป็นสาย cri อะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างมีประโยชน์ตอนท้ายเกม แต่ว่าตอนนี้เอาแค่เบื้องต้นก่อน คือทุกคนเลเวลเก้าสิบเก้าเปลี่ยน Ranger เสร็จ Ranger เนี่ยเปลี่ยนยากมาก ลองหาคลิปเปลี่ยนดูนะครับ มันจะมีวิธีสอนอยู่ ให้ทำ quest โมล่าเลยครับ เพื่อแลกไอตัว White Wing Suit เพื่อความรวดเร็วในการเก็บเลเวลของเรา เพราะว่า ผมบอกเลยว่าชุด Ranger เบื้องต้นเนี่ย ผมว่าน่าจะโกงสุดแล้ว ใช้แค่ สี่สิบ เหรียญเองอะก็คือ skill แรงขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ มันแรงมาก แล้วก็เวลยาวเลยนะครับ จนถึง ใช้ชุดเนี้ยจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เลย แล้วพอไปล่าบอสอะไรเงี้ย ค่อยเปลี่ยนอาวุธอีกทีหนึ่ง โอเคครับ อันนี้เป็นการแนะนำ Ranger เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมจะมาแนะนำเครื่องสวมใส่สำหรับ อี พี ที่เรากำลังเล่นอยู่อีกทีหนึ่ง ขอทำแบบละเอียดเจาะลึกเลย คลิปนี้เดี๋ยวผมอาจจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า จริงๆมันมีหลายเรื่องเลยนะครับ วิธีการเลเวล เทคนิคการลากไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงที่เราทำให้ Ranger เล่น Ranger ได้ง่ายขึ้น หรือว่าการเก็บเลเวลตั้งแต่ Archer จนถึง ไอ้นั่นเลย Ranger เลยนะครับ โอเคครับ ไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ